เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีน้องๆหนูๆกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมช่อง ZooMo FF นะครับ กับเกม Garena Freefire ครับวันนี้ผมจะมาสอนลากปืน Desert Eagle นะครับ ทุกระยะเลยนะครับ ยกเว้นระยะจูบนะครับรอบนี้ไม่สอนระยะจูบนะครับเพราะมัน มันหาทำได้ยากนะอ่ะเดี๋ยวพี่จะมาสอนสองระยะละกัน ระยะไกลกับระยะกลางนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ หลายๆคนก็ต้องพิ้วแล้วแหละอืม ยิงแล้วสับเป็นแล้ว สำหรับสายไฮไลท์นะครับคลิปนี้สำหรับสายไฮไลท์นะครับ อ่ะ โอเค ก่อนอื่นนะทุกคนก็ ซ้อมแบบนี้ ยิงสับยิงสับพอ โอเคปะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาสอนระยะไกลก่อนนะครับ โอเคสำหรับสายยืนรอนะครับให้เอาเป้าไว้ที่เอาเป้าไว้ที่อกนะครับอ่ะแล้วก็ลากขึ้น ลากไม่ต้องแรงเท่าไหร่นะ ประมาณนี้พอ แต่ก็พอมีแรงนิดนึงอ่ะให้มันให้มันไปล็อกที่หัวได้อ่ะ นี่นะครับมันก็จะประมาณนี้สำหรับสายยืนรอนะครับ ต่อไป สำหรับสายไฮไลท์ครับ ผมผมผมจะแนะนำว่าสายไฮไลท์นะ ให้กระโดดมาสับปืนแล้วก็ประมาณเดินสองก้าวอ่ะเดินสักเก้าสองก้าวแล้วค่อยลากนะครับสำหรับระยะไกลนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ โอเคหันซ้ายหันขวาสับปืนแล้วก็นะให้มันเดินมาก้าวหนึ่งอ่ะ โอเคปะ ระยะไกลคุณต้องเดินมาหนึ่งก้าวครับอ่ะหนึ่งสองยิง ประมาณนี้ สำหรับสายไฮไลท์นะครับ ส่วนระยะ ระยะใกล้นะครับ สำหรับสายยืนรอก็ มีอยู่สองแบบนะสายยืนรอก็แบบไว้ที่เดิมนะครับ ถ้าพวกวิ่งมาตรงๆก็เอาไว้ที่อกครับ ก็ลาก ถ้าพวกวิ่งไปนี่ก็ลากตัว เจ ก็ได้เหมือนกันนะสำหรับสายนี่ถ้าลากตัว เจ เอาไว้ ต่ำๆหรือว่ากลางตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าตัว เจ นะครับไว้ที่ตีนก็ได้อ่ะใต้เท้าดีกว่าพูดไม่เพราะใต้เท้าครับแล้วก็ลากตัว เจ สำหรับยืนรอนะมีหลายแบบนะครับแล้วก็ ไว้ตรงนี้แล้วก็ลากตัว เจ สะบัดตามครับ โอเคนะ ส่วนสายไฮไลท์นะครับ สายไฮไลท์นะครับ อย่างนี้ ให้ยิงให้กะจังหวะเท้าแตะพื้นแล้วก็ยิงได้เลยนะ สำหรับระยะกลางนะครับ อ่ะ นี่ก็จะประมาณนี้ ดู นี่ครับ ให้เท้าแตะพื้นนะแล้วเราก็ สะบัดหน้าจอก็ยิงได้เลยอ่ะ สำหรับระยะกลางนะครับ เพราะว่าถ้า สายไฮไลท์มาทำแบบให้มันเดินหนึ่งก้าวแล้วลากตรงนี้มันจะติดตัวนะเพราะมันใกล้เกินนะครับมันไม่มีแรงสะบัด ถ้าเรากระโดดแล้วไอ้เท้าแตะพื้นปุ๊บแล้วเราสะบัดเงี้ยเราจะมีแรงนะครับเออแล้วก็วิธีการใช้แรงครับ ประมาณนี้เลย ให้ให้งัดไปเลย ระยะแบบนี้ก็งัดไปเลยนะ ส่วนระยะจูบก็น่าจะมีแค่แบบเดียวแหละ สะบัดแรงๆเนี่ย มันต้องมีศัตรูแบบ มันต้องใช้ศัตรูแบบจังหวะด้วยนะถึงจะทำได้นะครับ เพราะว่าระยะจูบนี้หาได้ยากนะครับผมบอกได้เลย เรามาดูตั้งค่านิดนึงนะครับโอเคตั้งค่าปุ่มแล้วกัน ตั้งค่าก็ประมาณนี้ครับของผมนะของผมเลยนะ โอเค นี่คือการตั้งค่าช่วยเล็งครับการควบคุมโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ในในนี้กันเลยครับ นี่นี่เห็นไหม ผู้ชมเห็นไหมเดี๋ยวเบาเอฟเฟกต์แป๊บนึง นะมาใส่ยืนรอครับมาใส่ยืนรอนะ เห็นไหมใส่ยืนรอเห็นปะ เอาว่าเอาเป้าไว้กลางอกนะครับใส่ยืนรอ อ่ะเดี๋ยว อุ้ย แรงเกิน นี่ไงเท้าแตะพื้นแล้วก็ยิงเลยครับ ระยะกลางเนี่ยเห็นยัง เป็นไงคุณผู้ชมเห็นหรือยัง ให้เท้าแตะพื้นนะครับระยะอุ้ย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปไฮไลท์สามหัวจาก ที่ผมไป test clan มานะครับไป
Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็น fam ยิงพวกมึงแตกแบงแบง พี เอส กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ พี เอส กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็น fam ยิงพวกมึงแตกแบงแบง พี เอส กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ พี เอส กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว ปืนกู automatic ยิงแสกหน้าเขาเป้ามึงเต็มดีกระโดดงางฟาดดาบกู feel เกนจิไอพวกอิจฉากูตบไปตามบีกระโดดหลบกระสุน skill กูเต็มสิบมึงไม่ต้องร้องมึงน้องไม่ต้อง